สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มา ลูกอาบังมาแล้ว ลูกอาบังมาแล้ว <laughs> ลูกอาบังมาแล้ว <laughs> อาบัง อาบัง ลูกแกเรียก <laughs> แม่เพิ่นหลี <laughs> เป็นตาหัว ป้านางตากผ้าจนหัวจนท้องแข็ง มา มาแล้ว พ่อเพิ่นไปส่งบัตรส่งเสื้อให้เอฟซีอยู่ค่ะมื้อนี้ พ่อเพิ่นยากนะ เพิ่นบ่เห็นหน้าพ่อเพิ่น เพิ่นบ่เห็นหน้าแม่เพิ่นเบิดมื้อนะ เอิ้นแม่ เอิ้นแม่ค่ะ ภาษาแบ้นะคะ อาบัง มันแนมหานี่เร็วๆ <laughs> เป็นตาเบิ่ง อาบังดี แอบลูก เดี๋ยวๆ ตาเบิ่งนะ แบ้ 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 มานี่ลูก นั่นๆๆ บ่าวโทนจอบอยู่ เห็นบ่ หม่องกำแพง <laughs> แอบลูกเพิ่น คือถ้าเห็นบ่าวโทนนี่มันแล่นไปเลยเด้ค่ะ เห็นบ่ พ่อเพิ่น แม่เพิ่นแอบอยู่ เพิ่นบ่เห็นเลยเนี่ย เพิ่นค่ะ แล่น <laughs> โอ้ย เพิ่นแนมหาแม่เพิ่น ไปเอิ้นช่างปูกระเบื้องนะคะว่า แม่ เพราะช่างคนนั้นน่ะ หุ่นเหมือนใจแอนเลยค่ะ หุ่นเหมือนบ่าวโทนเลยนะคะ นี่ช่างปูกระเบื้องของเว้น ป้านางหัวจนท้องแข็ง แล้วก็ใส่เสื้อเหมือนกัน และกางเกงเหมือนกันนะคะ ที่ป้าวันถ่ายคลิปนะคะ เห็นเท่านั้นน่ะ เพิ่นฮ้องเอิ้น แม่ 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 <laughs> ป้านางก็หัวติ เพราะว่าที่สำคัญที่หัวเราะและที่ขำก็คือ หุ่นเหมือนใจแอนอีหลีค่ะ หุ่นเหมือนเลย เป๊ะเลยนะคะ หุ่นเหมือนแล้วก็ตัดผมทรงเดียวกัน สิบ่ให้ลูกเพิ่นเข้าใจผิดว่าเป็นแม่เพิ่นจั่งใด โอ้ ตากผ้าอยู่ ป้านางหัวจนท้องแข็ง ไปเอิ้นเท่านั้น อาบัง ไปเอิ้นเท่านั้นว่าแม่ แม่ แม่ <laughs> หุ่นเหมือนแก ช่างปูกระเบื้องถามแม่ติล่ะ เราก็ช่างบิวอินน่ะนะ เขาก็หัวขวนนะ นะเจเนาะ แม่นบ่เจ เพิ่นไปเอิ้นเขาว่าแม่ แม่ แม่นี่ <laughs> เสื้อแนวนี้กับกางเกงแนวนี้นะ แม่ แม่ แม่อยู่ <laughs> พ่อใหญ่นั่น
เจ้าคือแม่มัน
<laughs> เฒ่านั้นงงนะว่าเป็นหยังคือเอิ้นข้อยคักแท้ หุ่นก็เหมือนนะคะ เอ้า แล้วเชือกอะ เชือกไปไหนอะ เจ้าบ่ย้านมันลงขี้ตมบ่ หึ เชือกไปไหน นะ ไปเอิ้นเขาแม่ แม่ แม่อยู่ เพิ่นเข้าใจผิด เพิ่นว่าแต่แม่เพิ่น
คือบ่มาหาเพิ่น
<laughs> แม่คือเสยคักแท้ <laughs> เป็นตาหัวแฮงค่ะ โอ้ ลูกใจแอน เนี่ย มื้อนี้ไปตัดผมใหม่ ตัดผมใหม่มาก็เป็นใจแอนทันที เอางัวเอาควายเข้าคอกนะคะ ปูนะคะ นี่คือปู ปูเอาวัว เอางัวเอาควายเข้าคอกนะคะ ตอนนี้
ดีๆ ก็เป็นน้องไปก่อนนะคะ
ไปละ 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 ไอ้โด ฉันว่าแล้วแก ดีดี ดีดีบ่ยอม ดีดี <laughs> ดีดี ดีดีว่าผิดปกติ ดูโด โอ้ หนึ่งหญิงสองชาย สองชายก็คือโดกับเด็กมัน โด นั่นดีๆ วะ คืออะไรอะ <laughs> โดนี่ชายรักชาย หญิงก็ได้ชายก็ดีสำหรับโด เออ มีความสุขหลาย ต่างเป็น โพดโพเนาะ อื้อหือ แล้ววังเสาร์เมียเพิ่นเอิ้นเมียที่ท้องเพิ่นนะ ฮ้องใส่สองสามคำนะ โดแล่นหัวซักหัวขวมแล่นไปหาเขา ย้าน คือจริงๆ คือโดถ้าเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นคนนะ เป็นตาซังแฮงนะคะ เป็นตาซัง หลายใจ หลายใจ แต่ก็โทษโดบ่ได้ค่ะ ต่างคนต่างมาผิดที่ผิดทางผิดเวลา ไผสิฮู้ว่าพ่อเอกสิหาเมียให้ไวปานนี้ คือจั่งได้ยินว่าแม่น้อยบ่ให้โดมีเมีย <laughs> โดก็เลยเล่นผู้ชายเลยค่ะ เบิ่งค่ะ อื้อหือ มันสนใจดีดี ดีดี อันยังขี้ไคบ่ทันหลอด สำหรับโดนะ ดีดี ขี้ไคบ่ทันหลอด เอาที่มันกินได้ก่อนโดวะ กินอีขาว ขาวมีหึงหวงเลยค่ะ มีหึงหวงด้วยนะ นี่ค่ะ ปู เอางัวเอาควาย เหลือควายนะคะ เอาวัว เอามาเข้าทีละโตนะคะ เอาของทีมรถตู้กำลังเตรียมตัวสิออกเดินทางค่ะ ป้านางมาเก็บภาพตรงนี้ก่อนที่ตะวันจะตกดินนะคะ มันจะสวย บรรยากาศยามค่ำๆ เอางัวเอาควายเข้าคอกนะคะ ลุงเดีย ลุงเดียบอกถ่ายป้านางแล้วคนดูเยอะ พอใจหลาย ถ่ายป้านางไหว้ ถ่ายป้านางไหว้ ไหว้เพิ่น คนเบิ่งหลาย เพิ่นจะต้องถ่ายบ่อยๆ นะ เพิ่นยาม ดีดี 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 มานี่หนู มา มาลูกมา มา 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 มาละมา เจ๊ เดี๋ยว ดีดีบอก เรียกให้กลับไม่กลับ เอิ้นให้กลับบ่กลับนะ อย่าให้โมโหนะ ดีดีวะ เห็นว่าบ่ปาก ดีดี มา มา มาลูกมา เออ เวลาเอิ้นกลับมาดู มา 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 ดี ปะ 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 มา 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 ดีดี ปะ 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 ปะลูกปะ เดี๋ยวไปเว้านำ บักเจ้าชู้ใหญ่ นี่บักเจ้าชู้ใหญ่ อย่าไปเว้านำ เออ เฮ็ดเป็นตาซ่างแฮง เพิ่นหอมเขา ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย สีขาวก็ผู้ชายค่ะ นายบักโด กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ ช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ดิ ดิ มา มาลูก แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ไอ้หมูนะอยู่ในซุ้มนะคะ ปิดประตู ถ้าเปิดประตูนี่สิโวยวาย สิเห็นสิอาละวาดเสียงดัง เพราะว่าเขากำลังเคลียร์เรื่องเสื่อเรื่องบัตรนะคะ ไม่อยากให้เสียงดัง โวยวายเสียงดัง คือถ้าปิดประตูเนี่ย ไอ้หมูจะนอนคอยนอนรอค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวป้านางไปถ่ายห้องน้ำที่เพิ่นปูแล้วตอนช่างเลิกงานกันค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ คือยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะคะ งานปูกระเบื้อง ปูใหม่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะมาเก็บงานนะคะ ช่างจากอำเภอพยุห์ค่ะ ห่างจากนี่ 6-7 โลนะคะ ปูเร็วอยู่ค่ะ ทีมรถตู้ก็จะออกเดินทางแล้ว สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ ทีมรถตู้จะเดินทางไปพิมูลค่ะ เมืองพิมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร บ้านหนองบัวฮีค่ะ พี่น้องทางพุ้นถ้าเบิ่งนะคะ ให้กำลังใจอีหล่าน้อยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ บ่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ